สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผมสายชลคนโก้ครับ วันนี้จะให้ลูกชายทำอะไรครับน้องเชฟ
เอ่อยำ
ข้าวปุ้น ขนมจีนแหละ
ยำขนมจีนครับ
อ่า ส่วนผสมมีแล้วนะครับ
มีผัก
เออ
มี พริกป่น
เออ
ผงชูรส
เออ
น้ำ น้ำปลา แล้วก็ปลาร้าแล้วก็พริก
ไอ้ปลาป่นปลาป่นเออปลาป่น
ป่น ปลาป่น
นี่ครับ ผัก นี่ครับเราจะใครจะใส่เดี๋ยวผมใส่ ถั่วถั่ว ถั่ว
แล้วก็แตง
นี่ครับซอยแล้วก็แตงกวาแล้วก็หัวหอมแล้วก็ ไอ้กระเทียมครับ ไอ้ นี่ครับกระเทียมครับกระเทียมคือ บ้านผมเรียกกระถินเลยภาษากลางคือกระถินเลยอ่ะ บรรเลงเลยนาย
ใส่พริก
จัดไปอืมใส่พริกลงไป นี่ก็ฝึกให้เขาทำเดี๋ยวเขาก็ชิน อืม นี่แหละ ตามด้วย
ผงชูรส
เออ นี่แหละ เออ เอออีก ช้อนหนึ่งครับ เออ ปิดฝาโอเคตามด้วย
น้ำปลา
เออน้ำปลาก่อนใส่น้ำปลาน้ำปลาก็ไอ้นั่นก็ต้องตวงใส่ช้อนนาย เออยังไงเลยครับเอาพอจับเออนั่นแหละพอจับ อีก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 พอเดี๋ยวเอาอีกสองช้อน พอโอเค ตามด้วยน้ำปลา เทเทใส่เลยนะเทนี่ครับปลาร้ามันบาดเองเนี่ย บีบไม่ใช่เอาแต่น้ำมันก็พอครับเออยังไงแหละ เออ โอเคใส่น้ำปลาครับ ของแซ่บอีสานบาดเองครับ ตามด้วยไอ้ปลาป่น
ปลาป่น
เออใส่ลงไป อีกเออไอ้นั่นก็จับแล้วก็คน พอแล้วจับแล้วก็คน เออไปนั่นแล้วนายฝึกไว้
จะได้ทำกิน
เออนั่นใหญ่ขึ้นใหญ่ทำกินเป็นนะนายนะจำไว้เดี๋ยวนายเด้ออันนี้เขาเรียก ยำอะไร
ยำขนมจีน
เออแบบง่ายๆเนาะสไตล์บ้านๆเนาะนายเนาะ
ใช่ผมเคยกินแล้ว
อืมแซ่บบ่
แซ่บกินกับส้มตำ
อืมขนมจีนก็กินกับส้มตำอันนี้มันยำครับ พอใหญ่ เออเออนี่ครับ
แต่ผมจะเป็นขนมจีน
เออคน อืมเห็นไหมลูกชายผมเองฝึกเขาเขาก็เรียนรู้ครับผมพี่น้อง ตามภาษาเด็กหน่อยเองก็ฝึกเขาไปลูก อืมนั่นแหละ ให้ดูพอลองชิมมันนะนี่นะครับง่ายๆครับ ก็ ส่วนผสมหลักก็ มีขนมจีน ปลาร้าน้ำปลาผงรสแล้วก็
พัก
ผักแล้วก็ไอ ปลาป่นครับแค่นี้แหละครับกินง่ายๆครับ เดี๋ยวบาทเอง
ก็ขนมจีน
อืม แต่ว่ายำมูนี่ผมลองแล้วครับขาด ผักมูนี่ไม่ค่อยได้เลยครับแต่บางคนเขาใส่อย่างอื่นเท่านั้นนะแล้วแต่ใครถนัดเนาะบางทีก็ใส่กันลงกระลำใส่อะไร
ตะไคร่
ใส่แต่เออก็แล้วแต่ใครแต่ผมทำนี่นะครับ อืม
อร่อยไหม
อร่อยอยู่เหรอ ยังยังเออเดี๋ยวมันยังอ่อนปลาอยู่นั่นนะ เออใส่นิดหนึ่ง เอาคนคนคนเข้ากันไหมนายเออ
นี่นี่ค่ะ
อืม เป็นไงคนคนเข้ากันนะเพราะว่ามันอ่อนปลาเนี่ยครับ เนาะ รสชาติโอเคแล้วเพิ่มปลาร้าโอเคแล้วนี่ครับของแสบอาหารอีสานแบบนี้ครับคือน้ำปลาร้าขาดไม่ได้ครับทุกครัวเรือน บ้านเอง ลองตั้งให้ท่านผู้ชมชิมใหม่ด้วยนายต้องชิมใหม่ด้วย นายหน่อย เออ เออนี่นะครับก็ยำ ขนมจีนเนาะนายเนาะ สูตรง่ายๆครับ สไตล์ผมสายชลคนโก้กับลูกชายน้องเชฟ นี่ครับผมพี่น้องเลย เนาะ
อร่อย
อร่อยเนาะนายเนาะเมื่อกี้ใส่น้ำปลาร้านิดนึงครับเชิงขาดน้ำปลาร้า แจ่มเลยนะ มันต้องยิงไปถึงขิงเลยเนาะ อืม เอา เออลูกชายผมก็กินชอบนมจีนคือผมครับตอนไม่ได้นอนก็ชอบนมจีนกันผม โอเคครับพ่อพี่น้อง ใครที่กำลังเดินทางไกลๆก็เดินทางด้วยความปลอดภัยครับทางไปเลยครับ ใช้รถใช้ถนนก็เพิ่มความระมัดระวังครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ดูแลสุขภาพเองนะครับจากผมสายชลคนโก้กับน้องเชฟ
ครับ กดติดตามสายชลคนโก้ด้วยครับเรานะครับ
สวัสดีครับ
ขออะไรเยอะๆเด้อหัวใจด้วยเด้อครับ
<laughs>